วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอำเภอศรีมโหสถ เพื่อพามาดู รอยพระบาทคู่ที่ เก่าแก่ อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นศิลปะสมัยทวารวดีนะครับ อยู่ที่วัดสระมรกตนะครับ นี่เป็นแบบจำลองนะครับ เพื่อให้คนเนี่ย ปิดทองและสักการะได้นะครับ เห็นไหมว่า <coughs> เป็นพระบาทคู่นะครับ แล้วก็มีธรรมจักรอยู่ตรงกลางพระบาททั้งสองข้าง ตรงกลางนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของสวัสดิกะ เครื่องหมายของความโชคดีนะครับ ทีนี้เราดูของจริงกันเลยดีกว่า นะครับ เดินขึ้นมานิดนึง นะครับ นี่ของจริงๆเลยนะครับ สลักลงบนศิลาแลงนะครับ รอยพระบาทคู่นี้เก่าแก่มากๆนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 14 นี่เห็นไหมครับ ตรงกลางที่ เป็นรอยสวัสดิกะเนี่ย สันนิษฐานว่าน่าจะใช้ในการปักพวกฉัตรต่างๆนะครับ นี่มันเป็น ร่องรอยนะครับของ ทวารวดีนะครับ ที่เมืองปราจีนบุรีแห่งนี้ สภาพโดยรอบนะครับ